สนาม แอนฟิลด์ ช่วงต้นเกมทั้งสองทีมเล่นกันแบบระวังตัวมากทำให้แทบไม่มีโอกาสที่จะลุ้นทำประตูกันเลย นาทีที่ สิบสาม เป็นโอกาสของลิเวอร์พูลเมื่อเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้เก็บตกซัดระยะ สิบแปด หลา ไปติดบล็อกก่อนที่เขาจะเก็บบอลสองได้แล้วจ่ายไปให้หลุยส์ดิอาซตวัดยิงข้ามคานออกไปไกล นาทีที่ สิบหก หงแดงหน้าออกนำเหลือเกินเมื่อโมซาลาห์ยกบอลจากฝั่งขวาเข้าเขตโทษให้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ สอดมาวอลเล่ตามน้ำแต่ไปติดซูเปอร์เซฟขององเดรโอนาน่าที่ยืนตำแหน่งได้ดี จากนั้นแมนยูไนเต็ดเริ่มตั้งเกมของตัวเองได้ นาทีที่ ยี่สิบ ดีเอโก้ ดาโลหลุดมาทางกราบซ้ายแล้วเปิดเข้ากลาง อามัดดิยัลโลเข้าหาบอลผิดจังหวะเลยกลายเป็นโหม่งบอลกลับหลัง มาสราอุยซัดติดบล็อกมาเข้าทางคอบบี้เมนู ยิงอีกทีก็ฉลับโกนาเต้ออกหลังไป นาทีที่ ยี่สิบเก้า ลิเวอร์พูลมีลุ้นประตูจากความสามารถเฉพาะตัวของไรอันกราเฟนแบร์กที่พลิกบอลมาจากกลางสนามแล้วลากจี้มายิงไกลด้วยขวา บอลเฉี่ยวกรอบออกไปนิดเดียว ยูไนเต็ดก็มีโอกาสทองเช่นกันในนาทีที่ สี่สิบสอง รามุสฮอยลุนได้หลุดเดี่ยวเข้าเขตโทษฝั่งซ้าย แต่ดันยิงไปติดเซฟอลิสส่งบอลมาเข้าทางบรูโน่แฟร์นัน พยายามซ้ำก็ติดบล็อกเทรนต์ที่ยืนขวางอีก หมดครึ่งแรกทั้งสองทีมยังเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ครึ่งหลังนาทีที่ ห้าสิบสอง กลายเป็นแมนยูไนเต็ดที่มาออกนำ หนึ่งศูนย์ เมื่อลิเวอร์พูลเตะบอลออกมาไม่ดีสุดท้ายบรูโน่แฟร์นัน เลี้ยงตัดมาหน้าเขตโทษแล้วไหลทะลุให้ลีซานโดรมาติเนส หลุดไปซัดด้วยซ้ายเต็มข้อยัดเสาแรกเสียบใต้คานไม่เหลือ กระนั้นนาทีที่ ห้าสิบเก้า ลิเวอร์พูลตามตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง จากบอลที่ยูไนเต็ดสกัดออกมาไม่ขาดแม็กอลิสเตอร์ไหลไปทางซ้ายให้โคดี้กักโป หลุดไปแล้วล็อกหลบเดอลิกแล้วซัดด้วยเท้าขวาเข้าเสาไกลไปเลย นาทีที่ หกสิบเจ็ด ผู้เล่นลิเวอร์พูลพากันประท้วงผู้ตัดสิน เมื่อแม็กอลิสเตอร์โหม่งไปชนแขนมัตไทเดอลิกที่กางออกมาซึ่งไมเคิลโอลิเวอร์ปล่อยให้เกมเล่นต่อไป พอบอลตายมีสัญญาณจาก วี เอ อาร์ ให้ผู้ตัดสินไปดูจอที่ข้างสนามก่อนที่โอลิเวอร์จะกลับมาชี้ให้เป็นจุดโทษของหงแดง และซาร่าก็ยิงเข้าไปไม่พลาด แม้โอนาน่าจะพุ่งไปถูกทางและเกือบเซฟได้ ลิเวอร์พูลพลิกนำ สองหนึ่ง ในนาทีที่ เจ็ดสิบ กระนั้นนาทีที่ แปดสิบ แมนยูไนเต็ดก็ตีเสมอ สองสอง เมื่อกานาโชลากจี้มาทางซ้ายแล้วเปิดเรียบไปตรงกลางให้ อามัดดิยัลโลยิงลอดขาโรเบิร์ตสันเข้าประตูไป ช่วงทดเจ็บนาทีสุดท้ายผีแดงหน้าได้ประตูเหลือเกินจากลูกยิงของแฮร์รี่แม็กไกวจ่อๆแต่ข้ามคานหน้าตาเฉย จบเกมลิเวอร์พูลเสมอแมนยูไนเต็ด สองสอง แบ่งแต้มกันไป